เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงให้เวฟ ไปเวฟกัน หัวใหญ่ๆไปเลย เขาบอกว่าเป็นแบบหลุด QC แบบแข็งต้องเวฟ เราก็เลยมาลองเป็นครั้งแรก ก็คือซื้อมาประมาณ 4 5 6 ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ยังไม่เคยเวฟเลย วันนี้แหละเราจะมาเวฟกัน เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยแข็งๆ แข็งๆแบบนี้นะ ตอนนี้มันอยู่ไฟแรงปานกลางนะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นไฟปานกลางแล้วสักประมาณแบบ กะไปประมาณ 5 วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอไหม พอเนาะ มันได้ไหม เฮ้ย นี่เลย ร้อนร้อน นี่นะ นุ่มขึ้นแล้วก็ฉีกได้ คือปกติอะมันจะฉีกไม่ได้แบบนี้ เอาไฟอ่อนแล้วก็สักประมาณ 5 วินะ เออ เมื่อกี้ไฟปานกลางเนาะ ไฟปานกลาง 5 วินะ จะออกมาพอดี เวฟแล้วอร่อย นุ่มนิ่ม นุ่มแบบหนึบๆ นุ่มนิ่มหนึบๆ นะ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงให้เวฟ เดี๋ยวเอาอีกครึ่งหนึ่งไปให้พ่อบ้านชิม คอยดูว่าเป็นไง นั่งอยู่หน้าบ้าน ป๊า ชิมดิ อันนี้แบบเวฟ อุ่นๆ นุ่มไหม อร่อยไหม อุ่นๆ อร่อยเฉย
เออ อร่อยอยู่
เออ เออ ผ่านผ่าน